มาจ้าพี่น้องคะได้เวลากินข้าวแล้วนะคะตำแตงจ้า ผัดหมี่แล้วก็ทอดไก่ มันก็จะเป็นหนังปลาแซลมอนจ้าพี่น้องจ้ามามาจ้ามากินข้าวนำกันจ้า
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัว ครัวอีนางทิพย์ครับผมวันนี้เฮาสิขาดบ่ได้มื้อนี้ ไข่ต้มครับเมื่อกี้ที่เซอร์บ่ได้เว้าถึงไข่ต้มพี่น้อง ขาดบ่ได้ตำบักแตง ขออยากกินข้าวครับเดี๋ยวผมจะกินผู้เดียวแล้วมื้อนี้เสียงเอื้อยทั้งสองคนนั่งเบิ่งนะครับเด้อ เฮ็ดได้อยู่บ่
บ่ค่อยหิวปานใด
เออโอเคครับมาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ขออยากกินข้าวเหนียวนะข้าวไผนี่ ข้าวทิพย์
ข้าวที่
ที่ดาดิ เปลี่ยนบรรยากาศครับเหมือนกินตำแตง งับใส่เอื่อยก่อนยักบาทก่อน อันนี้
มีผัด
มี ผัดมีเอื่อยตะวันกับหน่องไก่นะครับวันนี้ออกหลายแล้ว ออกหลาย ไอ้หลายจานหลายถ้วยแล้ว เอามันคือสอนกันสิเอาทีละ เอานี่ค่ะ สอนไปมา อีนางทิพย์กำลังยั่วอยู่พี่น้อง โอ้เดี๋ยวก่อนจะกิน ให้เอื้อยไปกินทาก่อนเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีนางทิพย์ยั่วก่อน นี่ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ากำลังตั้งผ้าขาวพี่น้องมาสั่งพอดี มาเห็นโคก
กำลังยั่ว
เห็นบอลในโคกพี่น้องจ้า
เบิ่งพี่น้อง ปึ๊บ
ตำป่านะคะนี่ตำป่า เดี๋ยวโอ้ยจะมันใส่ยากเนาะถุงก็ได้
มันก็บ่คือแนวอื่นเนาะ
เออ บีบมือจะของ
ตำปลาครับพี่น้องนะลูกค้ามาอีกแล้ว
ค่ะพวกนี้แหละ
บ่อ๋อเพิ่นโทรสั่งโอ้เพิ่นย้ายมาสั่งว่าหั่นนี่
แม่เพิ่นไปกลับรถก่อนเพิ่นว่า เอาไปเอาแซ่บๆเด้อเพิ่นว่า
โอ้ยบ่แซ่บบ่แม่นอีนางทิพย์พี่น้องเว้ย
นี่
โคกจักบาทก่อนนี่อีหยังตำปลา
จ้ะ40 บาท
40 บาท ลูกค้ากำลังย่างมา ถ้าพี่เปลี่ยนจักอันล่ะนี่
มันเปลี่ยน
อันเปลี่ยนบ่
มันบ่ขังเอาจังซี่ล่ะ
อ๋อ
กินข้าวไปกินข้าว
ก่อนจะไปกินข้าว ก่อนจะไปกินข้าวเบิ่งอีนางทิพย์ก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะได้แล้วไปกินข้าวกัน
นะกินข้าวมาพี่น้องครับ
มันวิ่ง
เรื่องไหน แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บมากพี่น้อง สวัสดีเป็นทางการอีกรอบหนึ่ง เอ้ยคุณน่ะพัดมีขอกินได้เด้อว่าบ่ได้กินคายหมดก่อน
เอาติ
ว่าเลยชิมเถอะ
ได้ซ้ำนั่นแหละได้ชิมซ้ำนั่นแหละ
พี่เขาเยอะมากพี่น้องมาเถอะ น่าจะเขาเยอะพอมาก ไม่ได้กินตำแตงโดนแล้วจ้ะกินตำแตงกับเขากันหมดเลย
อืม ครับมี
กินแบบง่าย
แม่จะไม่ได้กินโดนัท
แซ่บเนาะ
ๆ
ตำแตง
แม่นบ่
อืม
แซ่บมันก็ดีแต่ข้าวปุ้น
ทอดหนัง ปลาแซลมอน
น้ำมา
กินตำบักกล้วย
อืม
แบบ
เพื่อนจำกล้วย
เรื่องไงน้ำลายบะจอดด้วย บางคนก็ว่าแบ่งกินนะ
เดี๋ยวว่ามันทองผูกเด้อกินตำกล้วย
ถึงไข่อะไร
อืม
น้ำกล้วย
อืม
เอาไปห้องอืด
น้อง เฝ้าเร่งใช้เวลาพี่น้องกำลัง ก็ได้พักตอนนี้
อืม
เวลาบ่ายโมง กินข้าวเช้า
อืม
ผัดหมี่ก็แซ่บแซ่บ
เรื่องไก่เรื่องไข่ตัวนี้มันนะ
อืม
อืม
ไก่ออกลูกเป็นไข่
เป็นค้าตัวนี้
ก็เป็นข้าว
อืม
อันนี้แม่มันพี่น้อง กินลูกมันพร้อม
เลี้ยงชอบกิน กินน้อยเท่าเดียวเนี่ย
อิ่มไหมมัน
อิ่มอกอิ่มใจเนาะ
อิ่มอีกแล้ว
อิ่มยังโบ
ประทับใจอะนะ
อืม
เพิ่นประทับใจพี่น้อง
หน้าขาวเปิ้นเปิ้น
อืม
เอาแบบ
น้องบิวไปใช้มือเนี่ย
เอา
ไปส่งของ
น้องบิวไปส่งของครับตอนนี้
ต้องทำมาคงบ่
บอกลองชิมไก่ด้วย
อืมชิม มันก็นัวอยู่นะมันไม่มีสีแป้งเยอะ
อืม เป็นไง
อืม
แซ่บเนาะ
ครับ
อืม อร่อย
อืม ครับ
กินข้าวแนวนี้คือหอผู้ซอยเอ้ยพี่น้อง
อืม
ข้าวสร้างออกมา
ผู้ซอยไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวจะพักนึงก็สิไปซื้อของให้กับ แม่น้องหนูเรียน
อืม มีคนมาครับบ่มื้อนี้
มีคนละครับ
อืม
เป็นคู่มั้ย
อืมครับอ๋อมื้อนี้สิไปกับแฟน
แม่พี่บ่ต้อง
อืม
อืม
อืมแม่ บอกเอาหอปลาคือออกจากกล่องพี่น้องได้บอลลูนได้รุ่นนะ
มันเป็นน่าเกลียดพี่น้องผมเฮ็ดแบบ จั่งใดนี่ล่ะ
ว่าจังไหน
หอยอยู่หลังขวา
เฮ็ดก็จังกินเบียร์บ่
กำลังแซ่บ
อืม
หูเบียร์
เอาอีกแล้ว หอยแซ่อีกแล้วเหมือน
หอยหยัง
มันต้องผูตัวใหญ่ๆ
<laughs>
มันแลบลิ้นไอ้นั่นวะ
อืม อืม ลูกค้ามาก
มาแล้วพี่น้อง
มาจังเหียงเงินมา เดี๋ยวจ้า
เอาตำทะเลเลยจ้า
ตำทะเล
จ้า
เผ็ดมาจ้า
เผ็ดบ่
เผ็ดพอดี
เผ็ดพอดี
กินข้าวจ้า
กินข้าวแล้วครับพี่
อืม
ตำมันลงไป
เขาเจ้าขายดอกอะไรวะ
ต้องไม่ปลอมอ่ะ
ดอกละ
ยังอยู่ปวดมาก
ตัวประจำตำแหน่ง
มึงน่าเกิดเล่าดิ
อืมลืม Happy Birthday แล้ว
แล้วคอยไป
เห็นหยอกมันเนี่ย
ไปซื้อเค้กเยอะ
อืม
คุณอ่ะมาส่งคุณอ่ะ
มัน
เออเว้ย
สิล่าจักโมงมันเนี่ย
ซื้อเค้กใส่เดี๋ยวมันจะว่างกับเบิ้งได้นี่
แม่
บอก
บ่เบิ่งมันบ่เบิ่งบ่ให้มันเบิ่ง
เอาเบิ่งดอกมันมีเวลาเบิ่งดอก
ใส่มันอันนั้นอันนี้
มันล่าจักโมงมันเนี่ย
4 โมงแล้ว
เอามันอยู่
บอกมัน5 โมงค่อยออก
มันอยู่ล่าไอ้มากก็สิเฮ็ดเวียกจั่งใดน้อแม่นบ่ อย่าปากอย่าปากมาแล้ว ผมต้มไข่แซ่บแซ่บพี่น้อง กินไม่ต้องแซ่บอยู่ แต่ว่าลิเลียเลือดเอาพี่น้อง ทอดปลาแซลมอน นั่น มันไปได้นมมาแล้วพี่น้อง
เอาเลยขอเอาแล้ว นั่ง อ่ะ
เอาไหม
มาเอามา
สิมาหรือบ่มา มันก็ยิ้มสวยเหรอ
สวัสดีพี่น้องเราบอก
มาแล้ว ยิ้มแป้งแซงมา ดีใจน้ำผู้อิ่มอกอิ่มใจคนจะประทับใจเรื่องเล่าวที่ผ่านมาก็แล้วกันเนาะ ฝนกระตกอุ้ยคัก
เบลบรรยากาศจะนอน
เมื่อคืนผมไปบอกให้ฟังกัน เขาไปนอนผมนอน6 ทุ่ม นอนประมาณ6 ทุ่มหน่อยๆ6 ทุ่มครึ่ง หัวเมื่อเสียงฝนดังตกแห้ง
คนจะใจมากบ่เนาะ
ตี 2
มาไต่ป่า
บัวผมนึกว่ามันแจ้งแล้วยังฝันเห็นว่าไอ้อาร์ตมาปลุกอย่างสักอย่างนี่ล่ะ มันคืนน้ำไอ้อาร์ตอยู่ได้เมื่อคืนเนี่ย ลุกขึ้นมา
ยิ้มไหม
เสียงฝนตัวนี้โอ้ฝนตกยามมื้อเช้าเดี๋ยวสิลุกไปเปิด ประตู
มันตกยามใดบ่รู้เมื่อ
เบิ่งนาฬิกาตี 2เอ้ามันเช้าตัวนี้ บัดนี้ก็เลยลุกมาสิที่แรกคิดว่าสิลุกหรือบ่ลุกนี่แหละแล้วคิดพ้อ
อืม
อัน
เครื่องกับปัน
เรียกหยังวะเครื่องสูบน้ำปั่นเราอะ มีหยังวะ
พอจะขึ้นพอเต่ากับทานของไปใส่น้องป่าของมาโดดปะดอก
อันมี
ภารกิจมื้อคืนน่ะ
สำเร็จ
ก็สำเร็จปุ๊บแต่บ่ทันปานใดมันตกแล้วนะ ตอนแรกว่าสิมาเก็บนี่เก็บดีบ่วะคือมันก็ขังอยู่โอ้บ่ไหวดอกเอาไปเบิ่งดีกว่าเป็นห่วง แล้วมาเบิ่งเปียกงอดๆ ก็เลยบัดนี้สุดท้ายเลยปิด เปิดไฟอ้อมบ้านเลย ออกมาเช็กน้ำก็ไหลเต็มทางอู้ยตกแรงอีหลี
ตื่นน้ำอะตื่นเอานึกน้ำนั่น
อืม
เออ
อืม
ก็ยังดูก็ยังลืมต้อง
ไปลึดน้ำจั่งใดน้อบัดนี้
ตื่นน้ำตื่นน้ำเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
ห้ามได้
น้ำหงทาง
อืม
ไอ้ตัวพวกของชา
ไป
อืม
<laughs> ไปหน้าได้เห็นน้ำหง
ว่าเป็นยังขึ้นมาจะทำเนี่ย
ไปเกียไก่
อืม
มันใกล้ไม่กินข้าว
เกลียไก่เกลียกา
เกียไก่
ไอ้ตัวนี้มันจะใหญ่เนาะ
อืม ไก่แม่ไข่
ตัวใหญ่ตัวผู้มันรู้ไหม
อืม ทั้งตัวผู้ทั้งตัวแม่ละไก่
เมื่อคืนกว่าสิได้นอนน่ะ ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าซะก่อนเปียกงอดๆผม มันน้ำมันไหลมานี่มันสิอั่งเข้าเรือนไปเปิดท่ออยู่หั้น ไม่กินขึ้นกินขึ้น ทางหลังก็ เปิดประตูขึ้นเอาถ่าน แล่นเอาถ่านใส่อันใส่อันนั้น
มื่อเช้ามานาฬิกาปลุก
บ่ลุกเลยข้อย
ป๊าปีจะ6 โมงแล้วนะ ป๊าปีเพิ่งนอนตี 3ไปแป๊บนึงได้ไหม ไปใส่มาเนาะมัน
เออนี่บ่ฮู้นะ
เมื่อเลย เอายังเนาะมัน
อืม
เอามึงมาจ้า
ตำบักหุ่งเนาะ
เอาหยังน้อครับน้อ
รสงามเนาะ
ไปดูลูกเก็บผ้ากับมันเป็นบ้านอน
ข้ามเวลาเป็นมึง ตื่นน้ำทางกับเต่า
ก็ว่านอนบ่หลับเลยแต่ว่าคือบ่รู้เมื่อฝนตก
อืม ซื้อมาน้ำเต็มเลยจ้ะ
น้ำ สาดเนาะ
อืม
ลำเลียงคำบอกเลยยานมันลง
ลูกค้าคนสวยมา
ลูกค้าคนสวย
เอายังจ้า
อันนี้จ้า มาส่งยาจ้ะ
อืม
โอทิฟซี่
อืม
ซี่พารา
มีแล้วค่ะ
สี่มีบ่
มีแหละ
จ้ามีแล้วจ้า
ไปซื้อมาลำล้วน
แม่นครับ
จ้า
กินข้าวครับผม
แก้ไอแก้ท้องเสียเอาเลยจ้าขอบคุณจ้า
จ้า มีแล้วจ้ามีแล้ว
มีแล้วครับ
เอามาสุดตัว
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าจ้า
มาครับ
จ้า
จ้า
ขอบคุณครับ
เรียนนาค่อยสิแวะไหม
จ้า
ครับเจอกันจั่งว่าใหม่อีกก็ได้ครับ
จ้า
อืม นัวเลย
ต้องยังมาว่าส่งยามัน ตกใจหมด ส่งยาอันสามัญประจำบ้านได้อพี่น้อง
นี่ครับ ครับ
เอาไปไม่เป็นเขาหลายทางมัน
ตกหมดเอ้ามีเขาหอนอยู่ได้บ่
บ่บ่อิ่มแล้ว
เอาไปอิ่มด้วยกัน
ยิ้มกับนางเบิงซะก่อน อิ่มอกอิ่มใจ
ร้านห่อเขามา
อิ่มอกอิ่มใจมันก็เลิศ ยินดีด้วยคุณได้เพื่อนสาว จักสิว่าจังได้พี่น้องผมก็อยู่นำเขาเจ้า ผู้ชายผู้เดียวแข็งๆผู้อื่นมานี่ผู้หญิงล้วนๆเลยครับ มีผมสองพนอกับไอ้อาร์ตนั่นล่ะกับผู้ซอยครับ
ตอนนี้ก็เอื้อยหน่อยเป็นไง
เอื้อยก็จับ แต่งผมมัดอันผมยาว แต่งหน้าเป็นเจ้าหญิงเป็นลูกสาวเจ้าหญิง
เราจะยิงมัน
สาวจะยิง
อันมาอยู่นำพวกนี้พัน เอากล่องผมมาให้ใส่
น้องถามพี่จาบ้านไหมใช่ ลูกสาวเป็นเอากระต้าหมากไปส่งของ อบต
เขาจะมาวาง
บัว
บ่หอยสอบ
ห้อย เอาพูดแต่อยากหัวไปจอดรถเอาอันว่างไว้แห่นให้ห้อยไว้แห่น เปิดไต้บ่ปึ๊บกระตายเงียปึ้งลงดิน
โอ้ย
ใครมันบอกว่า มีเมียกูด่าตะน้อวะ ข่อยอุทานขึ้นบางแห่งมี
ไปเรียนส่งของกันพี่น้อง ร้านที่มันอยู่ไกลอบต
กระตาหมากยาย
กับโรงเรียน แล้วเจ้าโทรมาสั่งให้ผู้นี้ไปส่งของ จะเอาพัดมีกับอันน้องไก่ไปขายให้เพื่อน จอดรถแล้วก็ตาหมาเฮีย
ก็เป็นเซตมาบักดำต้นน้องไก่ข่อย
จ้า เพชรป่ะจ้า จ้า
สุดยอดครับพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเนี่ย14 นาที 3 ครก ร้านไฟ ไรแมงวันอยู่ทวนอยู่ด้านเดียวกันเอาเขาละตัวนั้นไอ้เนี่ย ไปไหมเจ้า
อะไรคะ ส้มตำธรรมดาเด้อ
นั่น
จ้าเพชรป่ะจ้า
ซี่โคก
ปานกลาง
จ้าจ้า
มาแล้วพี่น้อง
แม่มากินข้าวจ้า
กินข้าวครับ
แม่ไปใส่ปีมือ
ข้าวโพดจ้ะ
ไข่ข้าวโพด ข้าวบอ
ข้าวโพดข้าวโพด ข้าวบ่อข้าวโพดบ่อ
เอาละเช่นนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
อืม